ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับ ผมเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาให้ทุกคนนะครับได้รู้จักกับเคสเคสหนึ่งก็คือชื่อพี่ป๊อกนะครับ
ครับ
ซึ่งพี่ป๊อกนะครับเป็นคนไข้กระดูกทับเส้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่ป๊อกนะฮะเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าอาการก่อนที่พี่ป๊อกจะได้มาทำการดูแลกับผมเนี่ยเมื่อก่อนนะพี่ป๊อกมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนมันปวดสะโพกร้าวลงขาอาการประมาณนะครับ
อืม
แล้วก็ไปหาหมอมาวันที่
อ่า
20 ธันวา 66 5 65 65 65 ไปฉีดยามา
อ่า
4 เข็ม
ธันวา 65ปวดเอว
65 ปวดเอว
ปวดตำแหน่งไหนพี่ไหนปวดตำแหน่งไหน
มันตำแหน่งตรงนี้ครับ ตรงกลางๆก้นย้อย
ตรงขอบกางเกงในเนี่ย
แล้วก็บางครั้งมันจะร้าวลงปลายประสาทขาเลย
อ่ะ อืม
วิ่งแบบปื๊ด เหมือนเราโอ้เลี่ยงละ
ชาหรือยังครับ
ชานี่
ชาด้วย
ชาด้วยครับ ชาด้วยประมาณ
อ๋อคือเพิ่งเป็นปุ๊บแล้วก็คือชาเลยเหรอะฮะ
ใช่ มันเป็นมานาน
ชาเลย
แต่ปี 59 สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็กินยา
อืม
คลายกล้ามเนื้อ แก้อักเสบ
อืม ครับ
กินมาร้านขายยา 40 บาท 50 บาทซื้อมากินติดบ้าน
อืม ซื้อไปกินเองอืม
ประมาณนี้สุดท้ายก็ไปดึง
ดึงกระดูก
ที่พี่พระราม 5เป็นกายภาพบำบัด
ดึงหนังอะนะอ่า ครับ
ประมาณนี้ดึงมาก็หายสักพัก
อืม
แล้วก็ไปออกกำลังกายก็หายสักพัก มันก็กลับมาเป็นอีก
อืม
ส่วนมากจะกินยาคลายกล้ามเนื้อกับแก้อักเสบ
อ๋อ อืม
มีอาการก็กินมีอาการก็กิน
กินต่อเนื่องมานานแค่ไหนแล้วครับยาพวกนี้
3 ปี 4 ปีได้
เหรอ
ใช่กินมา
กลัวไหมกังวลเรื่องไตเรื่องอะไรไหม
ผมก็กลัวเรื่องกระเพาะตับไตไส้พุงประมาณกลัวเท่าว่ากลัว
เนาะรวมเวลาที่พี่ป๊อกเป็นมาเนี่ยกี่ปีละ
ก็
ตั้งแต่เริ่มเป็น
59 65 ก็ 6 ปีไหมครับ
6 ปีที่เป็นมาแล้วก็เป็นหนักๆเนี่ยคือช่วงประมาณธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหม
6 ปีเป็นมา 6 ปี ออกอาการวันที่ 20 หนักมากเลยหนักมากนะครับผมก็ไปเอายาที่25มากินที่ประมาณนี้เนี่ย
20 ธันวาอ่า อ๋อเนี่ยเหรอนี่ยาอะไรบ้างฮะเนี่ย
ก็มียาคลายเส้นกล้ามเนื้ออะไรประมาณน่ะ
คือยาเยอะมาก
ของคุณหมอให้มาให้กินตามหมอเลยตามหมอสั่งเลย
ครับ อืม
กินตามหมอสั่งเลยหมอกระดูกนั่นน่ะตามหมอ
ฉีดแล้วก็กินด้วย
ใช่
ครับแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ตัวที่2นะแล้วไม่ดีขึ้นเลยผมไม่กินเลย
อืม อืม
แล้วมีประมาณสัก3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่ม ดูไปเจอพี่
อ๋อเข้าเล่นมือถือ
4 ทุ่มจะนอนนะ
อ่า
ลองให้จริงหรือเปล่า
ไปเจอโฆษณาตัวนี้
ทีนี้มาถามว่ามันจังหวะมาเจอพอดี
อ่า กินแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
มันปวด
ปวดมากขึ้นกว่าเดิม
มากไล่โทรหาพี่นีบอกว่าพี่
อืม
แกก็ส่งผมดูนะเปลี่ยนเป็นแบบให้กินยาพาราช่วย
อืม
ผมต้องกินช่วย
ปวดกว่าเดิม
ปกติเดิมถ้า
ปวดอยู่กี่วันครับหมายถึงว่ากินแล้วรู้สึกปวดมากขึ้นเนี่ยปวดอยู่กี่วันที่รู้สึกว่าปวดมากขึ้น
ปวดประมาณ10 วัน
10 วัน
10 วันปวดมากเลย
อ่าแต่เราก็กินยาแค่ปวดคู่เอา
คู่เอา
แล้วพอหลังจากที่กินแล้วปวดมากขึ้น10 วันหลังจากนั้นมันเป็นยังไงฮะ
มันก็ถามว่ามันจะเบาลงของสเต็ปที่ว่ามันจะเบาลง
แล้วพี่ป๊อกกินไปประมาณวันที่เท่าไหร่ที่เริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้น
วันที่20 มกราคม
กี่วัน
11
วันที่ 20 ก็18 วัน
12 ก็ 20 18 วัน
18 วัน
18 วัน
กินไปประมาณ18 วันเริ่มรู้สึกว่ามันดีดีนี่ดียังไงครับ
คือหายปวดตรงที่ว่าตรงสะโพก
อ่ามันเบาลง
สะโพกมันเบาลงมันเบาลงไม่ได้หมายมันเบา
มันเบาลงเรื่อย
มันเบาแต่นี้คืออาการยังไปซ่อมกระดูกอยู่เข้าใจว่ากระดูกแล้วมันเสื่อมเยอะผมรู้
ๆอืมอืมเพราะว่าเราจะบอกเสมอว่าต้อง90 วัน
ใช่
ตอนนี้กินมากี่ชุดละฮะ
ก็52 วัน
อ๋อ
52 วัน52 วัน
ก็คือเกือบ2 เดือนเนาะ
ใช่
จากวันที่พี่ปวดขนาดนั้นอะจน52วันนี้พี่ป๊อกรู้สึกว่ามันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ 50%
50% แล้ว
เพราะตอนนี้คือว่าร่างกายมันแบบเริ่มรับปรับได้แล้ว
อ่า
เพราะผมไม่เอายาตัวอื่นลองจัดถ้าดีจริงเราบอกต่อคือบุญ
อ่าฮะ ครับ
คิดแค่นี้พอตอนที่ปวดแบบน้ำตาไหลเรานอนดูคนเดียวข้างบนแฟนเราทำงานข้างล่างแล้วคนบน
อืมอืม
เฮ้ยแล้วถ้าเราไม่หายล่ะ คนอยู่เบื้องหลังเราคิดหนึ่ง
อันนี้คือสั่งมาเพิ่ม
สั่งเพิ่มไว้
อีก2 เซตนี่ยังไม่ได้แกะนะ
ยัง
อืม
มันจะมี6กระปุกเพิ่งกินไปคือกระปุกนี้
อ๋อล็อตใหม่ที่สั่งมา6 เลย
สั่งใหม่เลยที่ผมกินไปแล้วคือสองชุดหมดแล้วนะ 2 ชุดหมดแล้ว
โอเค อื ม
ถามว่าแพงนะไม่แพง
อืม
ไม่แพง กับที่ว่ารักษาว่า อาการเราดีขึ้นคนไข้ดีขึ้น
อืม
แล้วทีนี้ผมจะบอกบุญต่อถ้าผมหาย
อืม
ให้ตามที่ผมบอก90 วัน
ครับ
ผมตั้งเป้า90 วันถ้าดีจริงบอกต่อเลย
อืม ขอบคุณนะครับพี่ป๊อกด้วยนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ตอนนี้เราเดินทางมาที่บ้านพี่ป๊อกนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่ป๊อกเลยนะครับทุกคนก็เพราะฉะนั้นอยากให้เห็นจริงๆว่าเคสทุกเคสที่เราลงมาลงพื้นที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเคสจริงทั้งนั้นเป็นหน้าม้าให้ผมไหมครับพี่
ได้ครับครับ ถ้าหน้าไม่
ได้เป็นหน้าม้าไหมครับ
ถ้าหน้าม้าผมเป็นป่วยจริงผมรู้ป่วยจริงผมรู้ถ้าไม่ป่วยจริงเนี่ยจะมาพูดทำไมหน้าม้าพี่นี่สั่งนะพี่นี่นะ
เออ ใช่นะครับ เออ เออ
บอกไม่
นะครับเพราะหลายคนอาจจะคิดว่าจัดฉากไหมเอาคนแบบพูดเก่งมาพูดไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็วันนี้ให้ความยืนยันนะครับอีกเสียงหนึ่งจากพี่ป๊อกนะครับก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ผมมอง ว่า
ใครที่มีปัญหาอาการแบบนี้สามารถทักเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ในคลิปได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ